พระวราหะ คือเทพองค์หนึ่งในศาสนาฮินดู เป็นอวตารปางที่สามของพระนารายณ์ โดยปรากฏตามเนื้อเรื่องในคัมภีร์ ปุราณะ อุปนิษัท และคัมภีร์อื่นๆในศาสนาฮินดู มีกายเป็นมนุษย์แต่ศีรษะเป็นหมูป่า หรือปรากฏกายเป็นหมูป่าทั้งองค์ พระวราหะ เป็นผู้สังหารอสูรยักษ์หิรัญยากษะ ซึ่งเป็นอสูรที่มีความชั่วร้าย และมีความร้ายกาจมาก เดิมนั้นอสูรตนนี้ได้บำเพ็ญตบะ เพื่อบูชาพระพรหม จึงทำให้พระองค์โปรดปรานพอพระทัยอสูรยิ่งนัก จึงประทานให้อสูรตนนี้มีฤทธิ์สามารถปราบได้ทั่วจักรวาล พญาอสูรจึงได้มีความฮึกเหิมอหังการยิ่งนัก ได้จัดการม้วนแผ่นดินโลกทั้งหมด และหนีบไว้ใต้รักแร้ แล้วก็ดิ่งหนีลงไปอยู่ในบาดาล จนในที่สุดต้องเดือดร้อนถึงพระนารายณ์ พระองค์ทรงอวตารลงมาเป็นหมูป่า มีกายสีขาว ใหญ่10 โยชน์ สูง100 โยชน์ เขี้ยวเป็นเพชร ในตาเป็นประกายดั่งสายฟ้าแลบ เสียงคำรามดังก้องมหาสมุทร รัศมีดุจดวงสุริยะ เพื่อมาปราบปรามยักษ์ตนนี้ พระวราหะได้ดำน้ำลงไปในมหาสมุทรเพื่อต่อสู้กับอสูรยักษ์หิรัญยากษะ จนเวลาล่วงเลยไปถึง 1,000 ปี จึงสามารถฆ่าอสูรยักษ์ตนนี้ได้สำเร็จ ท้ายที่สุด พระวราหะก็ได้เอาเขี้ยวเพชรนั้นงัดเอาแผ่นดินขึ้นมาไว้บนผืนน้ำตามเดิม